ร้อย
ร้อยเลย
ร้อยเลยเนาะ
ร้อย
เปิดใจร้อยเลยบ่อยากโสดแล้ว
ร้อยเลยเนาะ
โดย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือว่าตั้งแต่เลิกกับสามีมานี่ก็ใช้ชีวิตโสดนี่หลายหลายปีเติบเนาะ
ใช้ชีวิตโสดมาเลย โดย
ถือว่าโอเค
อิสระมาหลายแล้วอยากมีคู่บัดนี้เนาะ
อิสระมาหลายแล้วอยากหยุดแล้ว
วันนี้มันก็ฮอดหน้าหนาวเด้นี่เนาะ
แม่นอิสระมาหลายแล้วเมื่อยลิ้นเมื่อยกินแล้ว
<laughs> หน้าหนาวเข้ามาแล้ว
อื
ก็เลยอยากสร้างครอบครัวหั้นนะอยากเปิดใจ
ม คือมีไว้บ่
มักแบบใดที่บ่โตอายุประมาณ
แม่นคือสมมุติ
โอ้ย
เท่าไหร่
ว่าอันสเปกนี่อันคนสูงคนขาวคนต่ำคนหยังนี้คิดไว้อยู่บ่
สเปกว่า อืมยังบ่ฮู้เด้เอานิสัยก่อน
นิสัยก่อน
โดย เอานิสัยดีก่อนร่วมกันก่อน
นิสัยดีก่อน
โดย
สเปคนี้แนวใดก็ได้บ่
สเปกแนวใดก็ได้
โอ
สเปกตาม
โดย
้
หลัง
เพราะว่าอายุเรามันหลายส่ำนี้แล้วเราบ่ต้องไปหาเรื่องสเปกดอกเอาคนนิสัยดีซะ
แต่ผมเลือกคนนิสัยเนาะ
โดย
เลือกคนที่นิสัย
เลือกคนดีเนาะ
นิสัยดีเบิ่งแยงกันแบบนี้ร่วมกันเข้าใจแล้วพอซะ
อืมอายุนี่จำกัดอยู่บ่ว่าฮอด
จักปีจักปี
จักปี
สี่สิบขึ้นไปซะ
สี่สิบขึ้นไป
สี่สิบขึ้นไป
<laughs> โดย
โอ้สี่สิบขึ้นไป
สี่สิบขึ้น
มัก
สามสิบห้าสี่สิบขึ้นไปรุ่นเดียวกับข่อยนะน้อยลงมาแล้วบ่เอา
รุ่นเดียวเนาะ
รุ่น
น้อยลงมาแล้วบ่เอา
บ่
รุ่นอ้ายว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
โอ้มักรุ่นอ้าย
รุ่นอ้ายหรือว่ารุ่นเดียวกับเจ้าเนาะ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุโขสุคนหมดสมองสุบอนว่าจะอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตูบี้ปันสุขอีกแล้วพี่น้องโดยมาพบมาพ้อกับน้องตูบี้มื้อนี้กะพาพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอ่าจากที่ว่าเราก็อยู่แต่เรือนสะบัวถ่ายแต่อยู่เรือนสะบัวเนาะมื้อนี้น้องตูบี้พาพี่น้องแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปหาสาวโสดพี่น้องเอ้ยเป็นอ่าสาวแม่ฮ้างเนาะสาวแม่ฮ้างแต่ว่ายังงามพี่น้องเพิ่นอยากเปิดใจพี่น้องเอ้ยทางอ่าเพิ่นก็ติดต่อหาทางทีมงานเฮาเนาะเพิ่นอยากเปิดใจทางทีมงานเฮาก็เลยว่าอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปหาไปคุยกับเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คือว่าอยู่หมู่บ้านชะบัวนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเพิ่นดอกพี่น้องสิเป็นจั่งใดก็ไปติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวน้องตูบี้พาพ่อพี่น้องเข้าไปถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นกันเลยเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเจ็บบ่ได้ไข้บ่มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวน้องตูบี้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาสาวเพิ่นเลยเนาะไปไปไปพี่น้องไปนี่เราก็ฮอดเรือนสาวเพิ่นแล้วเนาะเออไผนี่นั่ง เนาะสบายดีเด้อไอ้ตุซิดไอ้ตุคำ
อ่ะสบายดี
โดยอืม
อ้างามมาดีเนาะ
อ่ะ
เนาะ
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดี
สบาย
เนาะ
เป็นอะไรตู้
อ๋อ
คอยพามาหาผู้สาวนี่
คืองามแท้ตุ
โอ้เนาะผู้สาวเว้ยวะ
เนาะ บ่ได้คือว่าโสดเนาะ
ฮะ
โดย
คนงามคือโสดบัดนี้
เนาะ
งามปานนี้ยังโสดอยู่บ่เนาะ
เนาะ
โอ้
อื
คน
<laughs> โสด
ยืด
ม
เด้อ
ไว้เอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอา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 เบิ่ง
พี่น้องเอ้ย
ติดตามก่อนเนาะป่านนี้พี่น้องเอ้ย
สอบถามเรื่องราวกันอยู่ตุ
ข่าวเรื่องข่าวเล่าก่อนเนาะ
แม่
ก่อนอื่นเบิดป่านนี้อันสบายดีชื่อหยังนี่สาว
สื่อกลม
ชื่อสาวกลม
โดย
โอ้ชื่อสาวกลมเด้อพี่น้องเด้ออายุเท่าไหร่นี่
อายุสามสิบสี่
สามสิบสี่
โดย
โอ้สามสิบสี่คือยังเจ็ดไปร้อยอยู่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่
ฟังเช้าสิบห้าสิบหกเนาะ
เออแมน
โดย
ใส่แว่นอีกงามคักปัญญังพี่น้องเลยเนาะอ่า
เออ
เนาะลองลองถอดแว่นออกดูหน่อยหนึ่งเอาอ่ะไอ้นี่ก็ได้เนาะ
อ๋อ
แม่นแม่น
โดย
อ่าพี่น้องสามสิบสี่ปีเนาะ
โดย
คิดว่าสามสิบ <laughs> โดย
คิดว่าประมาณนั้นไหนคิดว่าประมาณสามสิบหรือว่าเก้าเก้าถ้าปลายนี่นะ
คือว่าสาวปลายเนาะ โดย
ตะกลมเดี๋ยวคอยสิถามขอเรื่องขอเล่าก่อนเนาะ
นะโดยถามเลยตุ
โดย
อ่าตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็
ตอบ
บ่เป็นหยัง
ตอบ
ตอบคือเก่า
เป็นนั่นนี่ตุ
<laughs> อ่า
ชาวกรมมีอายุเขาหูเลยเนาะ
แม่น
โดย
อันผ่านมานี่เคยมีครอบครัวอยู่บ่
โดยมีเป็นแม่ฮ้าง
อืม เป็นไหมฮะ
โดย
เป็นไหมฮะ
แม่ฮ้างลูกสองเด้อ
ลูกชองบ่
โอ
โดย
้
อ๋อตอนนี้ลูกลูกอยู่นำเฮาบ่
ลูกน้ำข่อยผู้หนึ่งอยู่น้ำผัวผู้หนึ่ง
โอ้เลิกกันครับสามีกับผัวนี่โดนเติบแล้วบ่
โอ้โดนแล้วสี่ห้าปีแล้ว
โอ
สี่ห้าปี
้
โสดตั้งแต่ตอนก่อนโควิดอีก
โสดนะแน่
โสดมาก่อนโควิด
โดย แม่น
ก่อนโควิดจะมาเนาะ
อ๋อ
พอดีโควิดเข้ามาแบบนี้เงาตื้มบาด
คือว่า
<laughs>
ไปใช้
ไปใส่บ่ได้เนาะ
โสดอมตะเลยนะ
ให้อยู่แต่เฮือนบ่ตุ
โสดแต่โควิดพู้นเนาะ
แม่น
อืม
คือว่าเรื่อง อาจจะอ่าเหตุผลที่ว่าเลิกกับผัวเฮาก็บ่ถามหรอกเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าสองคนอยู่นำกันบ่ได้
มันมัน มันก็โดนนานแล้ว
แม่น
แม่น
นานแล้วเฮาบ่ถามมาเรื่องนั้นเนาะ
เอาเรื่องที่ที่เพิ่น
โดย
เอาเรื่องที่เพิ่นมานี่กลัวจุดประสงค์ดีกว่าเนาะ
อ่า แม่ จุดประสงค์เลย
โดย
อ๋อเจ้าพี่น้องเอ้ยเฒ่ากลม
กลุ่ม
เจ้ามาออกช่องสุภาพนี่ก็คือว่า อยากเปิดใจบ่
โดยแม่นจะเปิดใจ
เจ้าเปอร์เซ็นต์
ร้อย
ร้อย
โอ้
<laughs> ร้อยเลย
ร้อยเลยเนาะ
ร้อย
เปิดใจร้อยเลยไม่อยากโสดแล้ว
ร้อยเลยเนาะ
โดย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือว่าตั้งแต่เลิกกับสามีมานี่ก็ใช้ชีวิตโสดนี่หลายหลายปีเติบเนาะ
ใช้ชีวิตโสดมาเลย โดย
ถือว่าโอเค
อิสระมาหลายแล้วอยากมีคู่บัดนี้เนาะ
อิสระมาหลายแล้วอยากหยุดแล้ว
วันนี้มันก็ฮอดหน้าหนาวแล้วเด้นี่เนาะ
แม่น
แม่
<laughs> หน้าหนาวเข้ามาแล้ว
อิสระมาหลายแล้วเมื่อยลิ้นเมื่อยกินแล้ว
อื
ก็เลยอยากสร้างครอบครัวหั้นนะอยากเปิดใจ
ม
กับอายุเขาก็ป่านนี้แล้วเนาะ
แม่น
จะเปิดใจ เรื่องฐานะครอบครัวเฮานี่ เป็นอะไรทุกข์ยากบ่เลย
บ่บ่ทุกข์บ่ยากพออยู่พอกิน
พออยู่พอกินคือว่าบ่ได้เดือดร้อน
โดย บ่ได้เดือดร้อน
เดือดร้อนเรื่องครู
แม่น แม่น
โอ้ย
<laughs> เรื่องครูหน้าหนาว
<laughs> พี่น้องเลยเนาะ อ่าหน้าหนาวมาเด้เนาะพี่น้องตัว
<chuckles>
โดย
พี่ว่าคือว่าหาคนกอดได้เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
เออว่าพี่น้อง
กอดแต่หมอนข้างมันก็บ่อุ่นส่ำ
ที่ต้มผ้าห่มกับบ่อุ่น
แม่น
แม่น <laughs> โดย
คืออายคิงแน่เนาะ เอาเอาพี่น้องเลยคือเรื่องฐานะครอบครัวนี่ก็
บ่ได้ลำบากปานใด
บ่ได้ลำบากปานใดยันว่าจนให้ชีวานชาวกรมมาเปิดใจนี่ก็คือสาวสาวที่ผ่านมา
แม่นบ่
แบบว่า
โดยโดย
ครอบครัวทุกข์ยากแน่อันนี้ก็บ่แม่นเนาะ
เลย
บ่แม่นเด้อ
โดยเพิ่นน่ะ
มีพ่อครบ
คือว่าเฮือนชานสังคมนี่ก็มี
มีจ้ะ
โอ
มีครบ้
รถก็มี
มี
มี
เอารถขี่ก็มีเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นเพียงแต่ว่า
มี
<laughs>
เพิ่น
ผมมีครูชื่อ
ขาด ขาดคนนั่ง
ขาด
หาคนขับเด้อ
นั่งนั่งทั้งขาขาดคนขับ
โอ
ๆขาด้คนครับ
ขาดคุณครับ
โอ้
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะหายากเด้อเนาะ
แม่นแม่น
อ่าแต่ว่าเชื่อว่าผู้เบิ่งอยู่นี่ก็เฮาเห็นหลายๆคนเนาะผู้ชายที่ว่า
โดย
ทางตุชิตไปเปิดใจนี่คันคนที่ว่าเพิ่นมักเฮานะผู้ชายนะ
โดย
ถึงว่าเฮาจะมีบ่มีผู้ชายเนาะ
เป็นมักบ่โต
คันว่าเพิ่นมักมักผู้หญิงคนใดคนหนึ่งนี่เฮาก็พร้อมจะทุ่มเทอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แม่น
พร้อมที่จะอยู่นำในการสร้างไปนำกัน
เพราะว่า แม่น
ชื่อชาผู้อันนั้นเห็นสังคมนี่ก็เป็นมักคนถึงว่าทีนี้นี่ต้องเชื่อว่าเราต้องดูหาเงินนะครับ
โดย
แม่น
คือ
เนาะ
แม่นดุ
ต้องลำบากมาก่อน
ดุเคย
ต้อง
แน่นอน
ลำบากมาแล้วเฮ็ดเองสร้างเองดิ
กัน เพื่อเพิ่นสิมายืนอยู่จุดนี้ได้เฮาสิบ่ถามว่ามาซะว่าเพิ่นหาจังใดแต่ว่าเ
แม่น
อืม
ชื่อว่าเพิ่นมีลุมันเนาะเพอเพิ่น
ขยันขันแข็ง
เพื่อสิเพิ่นสิมีเฮือนเพื่อสิมีรถขี่เนาะแล้วก็
แม่น โดย
โดย
ผู้ชายก็สิมีบางคนเขาสิมักแบบผู้หญิงที่ว่าดุมันเนาะ
แม่น
โดย
หาเงินหาคำเนาะ
โดย
อ่าประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็หลายแล้ว
แม่นแล้ว
บางคนนี่ก็ก็เชื่อแล้วว่าคันผู้หญิงที่ว่านั่งอยู่นอนอยู่ต้องให้งามนี่ก็ผู้ชายหลายคนก็จะบ่เลือกเนาะเพราะว่า
งามงามแต่รูปพี่โด
งามเลยก็ขี้คร้านว่าแต่เนาะเฮา
โดย
โดย
บ่เป็นหยังนี่ก็บ่เอาเนาะอันนี้คือความหมายเด้อพี่น้องคือการสมเทียบของทาง
แม่น สมเทียบซื่อเนาะ
ให้เบิ่งเนาะอ่าก็ดีเนาะที่ว่าสังคมเราก็บ่ได้ปิดบังว่าเออ
จั่งซั้นจั่งซี้
อ่าบ่มีเด้อข่อยบ่มีบ่มี
บ่เคยมีลูกมีผัว
อ่าบ่มีลูกบ่มีผัวรถขี่ก็บ่มีเฮือนก็
แม่น
โดย
บ่มีแบบ
อืม
จะออกแนวสงสารเกินไป
แม่น
แต่
โดย
คือเพิ่นเว้าความจริงเบิดนี่
ว่า แม่นคือคือออกมาแบบในแบบว่าอันนั้นสิคิดว่าสังคมนี้บ่ได้อยากออกมาหาครูอะนะอยากออกมาหาเงิน
แม่น หาเงิน
ข้อยว่าจะบ่ตกเลย
<laughs> เนาะหาเงินนั่นแหละเนาะ
อันนี้คือเพิ่นออกมาหาครูเต็มรูปแบบ
เป็นรูปแบบเพิ่นก็บอกว่าเรื่องเงินทองกะ
โดย
พอมี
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 บ่ได้เดือดร้อนแต่ว่าผู้
แม่น
โดย
บ่าวอยากให้ก็เอาเนาะ
แม่นเอาแล้วเนาะ
อ่าที่ตอบแทนซะเนาะ
แม่น
โดย
อ่าตอบแทนซะเนาะ
เลย
เข้าเรื่องอีกบาทนึง
อ่ะดูเรื่องใด
คือการที่ชาวกรมมาเปิด เปิดใจเฮาฮู้ว่าเปิดใจนี่เนาะสเปค
โดย
สเปคโอ้
โอ้สเปคนี่มีคือมีไว้บ่
มักแบบใดที่บ่ตู้อายุประมาณ
แม่นคือสมมุติ
โอ้
เท่าใด
ว่าอันสเปคนี่อันคนสูงคนขาวคนต่ำคนหยังนี้คิดไว้อยู่บ่
สเปคบ่ อืมยังบ่ฮู้เด้เอานิสัยก่อน
นิสัยก่อน
โดย เอานิสัยดีก่อนร่มกันก่อน
นิสัยดีก่อน
โดย
สเปคนี้แนวใดก็ได้บ่
สเปคแนวใดก็ได้
โอ
สเปคตามหลั
โดย
้
ง
เพราะว่าอายุเขามันหลายชนิดแล้วเขาบ่ต้องไปหาเลือกสเปคดอก เอาคนนิสัยดีซะ
แต่ผมเลือกคนนิสัยเนาะ
โดย
เลือกคนที่นิสัย
เลือกคนดีเนาะ
นิสัยดีเบิ่งแยงกันแบบนี้ร่วมกันเข้าใจแล้วพอซะสเปคจักหน่อยเฮาเอาได้สเปคเฮาบัดนิสัยเขาบ่ดีเด้ซั้นเฮ็ดจั่งใด
อ้าว
ย้านเด้อเนาะ
อยู่ได้แต่ห่างกายเนาะ
โดย
โดย
อยู่นำได้ว่าไง
เอาแต่หน้าตาบ่แล้ว
หน้าตาห่างกายเป็นจิตใจเขาบัด
โหดร้าย
คือเก่า
คือเก่า
โดย
ดีเนาะเลือกดี
แม่น เอานิสัยมาก่อน
พี่น้องเอ้ย อ่านิสัยมาก่อนเนาะ
โดยโดย
วันนี้สองบาทนี่อ่าอายุนี่จำกัดอยู่บ่ว่าฮอดจักปี
ปีจักปี
สี่สิบขึ้นไปซะ
สี่สิบขึ้นไป
สี่สิบขึ้นไป
<laughs> โดย้
โอ สี่สิบขึ้นไป
สี่สิบขึ้น
มัก
สามสิบห้าสี่สิบขึ้นไปรุ่นเดียวกับข่อย
รุ่นเดียวเนาะ
น้อยลงมาแล้วบ่เอา
รุ่น
น้อยออกมาแล้วบ่เอา
บ่
รุ่นอ้ายว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
รุ่นอ้ายหรือว่ารุ่นเดียวกับเจ้าเนาะ
โอ้มักรุ่นอ้าย
โดย
อืม
ว่าง่ายคือเราว่าเลยสามสิบขึ้นไปสี่สิบขึ้นไป
แม่น
สามห้าสี่สิบห้า
สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองเออ
หกสิบเนาะประมาณนั้น
เออประมาณนั้น
อ่าโอ้คือว่าเป็นผู้ใหญ่เลย
โอเค แม่
โดย
อันนี้นี่สี่ถามอีกก่อนเนาะคือเรื่องอายุฮู้แล้วบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ
แม่ ดูแล้ว
อ่าสเปคก็ฮู้แล้วว่าสังคมเราบ่ได้เลือกคนที่
สเปค
อ่าหน้าตาเนาะ
โดย
โดยบ่เลือกดอก
เรื่องที่นิสัยใจคอนิสัยดีเนาะ
อืม ฐานะเด้ฐานะผู้ชายที่จะมาล้มเฮานี่เฮาเลือกบ่ว่าต้องรวยต้องหล่อ
ฐานะบ่ก็อืมก็เลือกแน่แหละเนาะครับ
ก็ต้อง
ฐานะก็เอาหน่อยนึง
น้อยหนึงซะ
คะแนนว่า
โดย
ว่าง่ายกว่าสิตอบให้เนาะคือว่าให้รู้จักทำมาหากินเนาะ
โดยรู้จักทำมาหากินคือกันขยันคือกัน
บ่จำเป็นต้องรวยอย่างไรก็ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ปานกลางเนาะ
ปานกลางนี่แหละ
แต่ว่าหาไปนำกัน
เบิ่งแยงกันได้หั้นนะโดย
หาไปนำกัน
โดย
อ่า
แม่นแม่น
มาสร้างมาสาไปนำกันเนาะ
แม่นมาสร้างมาสาไปนำกัน
โดย
เบิ่งแยงกันได้
ขอแต่ ขอแต่เป็นคนดี
โดย
เข้าใจกันเนาะ
แม่น
แม่นว่าคิดว่าห่วยสังคมคือสิมีรถมา
บ่กล้าได้ติ
แม่น
บ่กล้าจีบบ่กล้าหยังแน่เนาะตู้
บ่กล้าจีบแล้วก็ยังสิตัดสินไปก่อนอย่าพึ่งเนาะ
บ่ได้เนาะ
อ่าฐานะสมมุติจำเป็นเดี๋ยวว่าจะไปพึ่งตัดสินเนาะดูมันไว้ก่อน
แม่น
ดูมันไปก่อนแม่นแหละ
ดี นะดูมันสั่งซาไปนำกันเนาะมาเป็นผู้นำครอบครัวนะผู้ชายเนาะ
โดย แม่นแม่น
แม่น
แม่น
อยู่เคียงข้างกับสังคมนั่นแหละว่าจังซั่นซะเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาเด้อไผอยากมาสร้างนำข้อยเด้อ
อ่า เอา
ข้อยมี
เนาะ
<laughs> มีแผนการจะเฮ็ดธุรกิจอยู่นั่น
ถือได้เนาะ ถือได้เนาะสังคม
โดย
อ่าเพราะว่าคันว่าคนที่ว่าสิคิดว่าลิ้นๆก็บ่เอาซะเนาะบ่ล้มเนาะ
บ่ล่ม
จริงจังเนาะ
เอาจริงจังอายุหลายแล้วบ่ต้องล่มให้มันยาก
อืม
หาคนที่แบบว่า จริงจังเลยนะ
พร้อมแล้วเนาะ
โดย
ก็มาใช้ชีวิตคู่เลย
แต่ก็ แต่ก็จำเป็นกับผู้ชายนี่ต้อง โสด
โสดเด้
คือกัน
โสดร้อยเนาะ
อค่ะ
นะ
โสดเด้อค่ะผัวเขาบ่เอาได้
อืม
แม่
ต้องโสดเนาะ
โดย
แม่ต้องโสดคือกัน
ต้องโสดคือกันพี่น้องเลย
บ่แม่นสิมีลูกมีเมียแล้วมาตัวอ่าโสดนี่บ่ได้เลยเนาะ
แม่
ต้องแบบโสดร้อย
โสดคือกันเนาะ
มันตัวบ่ได้หรอกบ่ความรักบ่มีในโลก
โดย
เนาะ
อืม
สมมติมา
คุมื้อมันจักมื้อมันก็
สมมติว่าสิมาคบกับสาวบัวแบบต้องได้จัดงานตรงงานแต่งนะ
เออ บ่แม่นสาวบัว
เออขอโทษ
สาวบัวนะ
สาวคม
สาวกลม
จากกรมตู้
ใช่แหละไปหาสาวบัวอะไรกันติดปากว่าสาวบัวบาทนี่เนาะ
แม่นเพราะเราเคยอยู่แต่หักสาวเวียดเพิ่นเลยนะ
อืมแม่นแม่นแม่นคือสมมติว่าอันนี้แหละมาหักมักกับ
โดย
กรม
สังคมบัด
อ่า
อนาคตปัจจีอ่า
ยุ่งยากเนาะถ้าเจ้าบ่โสด
แต่ง แต่งงานเรียนมันรถที่ได้ออกชื่อออกงานค่ายออกสังคมลงไปถ่ายรูปรถตัวเมียมาแบบบ่มีเมียรถถ่ายรูปรถอารมณ์เพศรถเห็นรถพอแห้ง
มีเห็นบ่ตู้ โอ้
ต้องโสดเนาะต้องโสด
โดย
แม่น
ต้องเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาวันนี้อยู่ถามถามเรื่อยๆ
นะ
โดย
ถามเรื่อยๆเลย
เอ่อเดี๋ยวค่อยถามก่อนบัตรแรกให้นั่งกระบี่ถามทุกคำจะถาม
โดยโดย
อ่ะเจ้าถามเลยตู้เจ้า
ถามเนาะ
ถามเลย
ถามเลย
คือลูกลูกเขานี่คนแรกอายุจะจะปีแล้ว
คนแรกบอกเอ่อสิบสาม
ผู้ชายบ่หรือผู้หญิง
อืม
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แม่น
คนที่สอง
คนที่สองก็ห้าปี
ผู้หญิงบ่
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายหมดเลย
แม่นผู้ชายเบิดเลยจ้
ผู้ชายหมดเลย
อื
า
ม
มีแต่ผู้ชายเด้อ
คน คนแรกบ่อยู่น้ำเจ้าหรือว่าคนที่สอง
แม่นคนแรกคนแรกอยู่น้ำข่อย
เป็นผู้ออกมานั่งอยู่รถนี่บ่
แม่นผู้กินนี่แหละ
โอ
ป้าใหญ่เติบเลยเนาะ
้
โอ้สูงกว่าอีก
ใหญ่สูงกว่าอีก
สูงแต่มันมันจ่อย
เอ
เออจอยสูงเนาะ
อ
ด้วย
นั่งเข้าโรงเรียนบ่
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ดื้อ
คือตามภาษาวัยรุ่นเนาะ
อืม
บ่ฟังความ
คนเขาว่าเรียนเลยหาเรื่องงานอะไรพี่น้องเนาะตามภาษาวัยรุ่นจ้ะไปปล่อยแบบเป็นใหญ่คือสีของจักคือเนาะเด็กเนาะ
แม่น
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นบ่ว่ากันพี่น้องเลยถามไม่ซื่อเนาะคือสังคมตอนนี้นี่อยู่กับแม่บ่กับแม่กับพ่อบ่หรือว่าอยู่คนเดียว
แม่น
ก็อยู่ในเฮือนนำกันนี่แหละอยู่น้ำพ่อน้ำแม่นี่แหละอยู่น้ำเฮือนเฮือนเขาอยู่ทางหลังไงดิ
แล้วก็มีเรื่องต่างหาก
แม่น
เรื่องของเจ้าที่เจ้าไปหามาได้
แม่น
น้ำพักมันแห้งเอาเลย
โดยโดย
เก่งเนาะถูกครับเจ้ามีบ่เฮือนของตัวเอง
ยังบ่มีหยังเลยตู้คำก็ได้
มีแต่ลูกกันบ่เป็นของตัวเอง
<laughs> เป็นลูกกับเมีย
ทรัพย์สินแต่ลูกลูกกับเมียทรัพย์สินที่ทุกข้ามามาได้น้องตัวบี้ได้ค่ะ
ครับพี่ ครับ
ยังยังบ่มีหยังเลยข้อย
ยังบ่มีอย่างเลย
อยู่อยู่
น้อง
ฉันยังบ่มี
นำพ่อ
ตัวบี้เองหากันเฮ็ดจบเนาะ
หยังเลย
แม่น
แม่น
มีแต่สิมีแต่ช่อง YouTube เนี่ยเป็นของตัวเองเนาะ
โดยมีแต่ช่อง YouTube เป็นของตัวเอง
คอยก็คือกันเนาะคอยคือกันเพราะว่าสังคมมันเก่งเนาะ
อืม โดย
ไปหามันไปไทยบ่หรือว่าไป
แม่นไปไทย
สาวบัวอันสังคม
ไปไทย
ไปได้มาไปทำงานอยู่ไทย
แต่ประเทศไทย
แม่นไปทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วก็มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านนี่ก็ตั้งแต่อันโควิดพุ่นน่ะก่อนโควิด
ก่อนโควิดจะมา
อืม
อืมจะไปไทยจักปีสะ
โอ้เจ็ด
ไปหา
ตั้งแต่ลูกสามปีจนลูกได้สิบสามปี
อ๋อ
ตั้งแต่เลิก
สิบ่ได้สิไปไส
ตั้งแต่เลิกกับผัว
แม่นตั้งแต่เลิกกับผัว
เลิกกับเพิ่นกับบ่ยอมอันว่ากุ๊บกุ๊บใจอัดประตูห้องบ่เนาะ
อืม
บ่ไปสู่
ไป
ไปสู่
ไปสู่เอา
หาเงินดีกว่า
แม่น
ไปสู่ไปการเอาดาบหน้าสุดท้ายก็ได้ความฝันมา
จริง บ่แม่นว่าตายดับหน้าเด้แบบ
เดี๋ยวได้ตู้
ชาวกรมก็ได้
ได้ดาบหน้า
ได้ดับหน้า
ได้ดำนาประสบผลสำเร็จเนาะ
เออ
แต่ว่าอีกขั้นหนึ่งเพิ่นมีทั้งเรือนทั้งรถเลยเด้
เรือนรถแต่ว่ารถนี่ยังผ่อน
ก็มี
ยังผ่อนอยู่จ้า
เรา
เนาะเก่งเก่งเก่งพี่น้องเองเบิกเพิ่นจะที่นี่บ่ตัววามโลดเนาะเก่งเก่งเก่งเพิ่นขาดแต่คนมา
ขับให้
ครับหรือว่าคนบางขาดขาดคนครับเด้อพี่น้องบ่ได้ครับเก่งมาครับเด้อ
เลย อื
เออพี่น้องเนาะ
ม
เลย
อ่าเนาะเอามีบ่ทุกคำน้องทวีมีคำถามจะถามเพิ่นบ่เปลี่ยนกันถามเบิ่งข่อยมีเรื่องคำถามเพิ่นถามเพิ่นอีกแก้วเพิ่นบ่ถาม
เลย
ดูทวีนี่
ให้เจ้าถามก่อน
ให้ชิเจ้าถามก่อนก็ได้ข้อยยังคิดบ่ออก <laughs> ข้อยยังมึนตึบอยู่เดี๋ยวนี้
อ่ะทุกคำถามเบิ่งถามเบิ่งจ้ะ
เจ้าถามก็ได้
เออ
ถามคือช่วยกันได้
เออบ่ยากหรอก
โดย
ข่อยมีแล้วคำถามหนึง
เอาเจ้ามีเจ้าถาม
โดยอ่ะตามเลยอ่ะ
อืม
เนาะ
คอยชี้นั่งข้าง
สมมุติว่าเนาะคือคันลมหรือว่าคุยกับผู้บ่าว
โดย
คนไกลก็ได้ลมได้บ่
โดยคนไกลคนใกล้ก็ได้
ได้เบิดคือสมมุติบ่สมมุติได้เนาะ
ๆบ่ต้องสมมุติลูก
โดย
คันว่ามีผู้บ่าวทางไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศมาลมเฮามีเวลาให้เขาบ่
โดย มีแหละเนาะ
อ่า
บ่มีบ่ปะบ่ บ่มีบ่กล้าเปิดใจเด้อ
เอาคิดว่าตัวเองมีเวลาพร้อมแล้ว
อ๋อ
มีเวลาพร้อมแล้ว
คันว่าลมผู้บ่าวอยู่ทางไทยจะว่าหรือว่าอยู่ต่างประเทศคันลมไปในระยะหนึ่ง
โดย
หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือว่าห้าเดือนหรือว่าปีหนึ่ง
โดย โดย
ถ้าว่าเพิ่นอยากขับมาหาเขานี่จ้ะ
โอ้นัดเจอ
มาได้บ่
โดยเลยได้ได้ได้
อื
โอ้
ม
ได้เลยจ้า
ได้เนาะ
โดย
โอ้
พร้อมเด้อค่ะ
พร้อมเนาะฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อพร้อมไหนมาหาบ่ได้มีหยังปิดบังเนาะ
เออ
บ่มีหยังปิดบังจักอย่างเลยจ้า
อยากฮู้ให้มาหาให้มาลิ้นเนาะเพราะว่ากับอีกอย่างน่ะเนาะสังคมล่มกันแล้วนะเขาว่าในระยะหนึ่งนี่คันว่ามักฮักกันแล้วนี่ต้องไปอีกขั้นหนึ่งต้องได้มาหาได้เห็นหน้ากันเนาะ
แม่น แม่นมันต้องแบบนั้นอยู่แล้ว
ต้องสัมผัสนิสัยใจคอกันสัมผัสหลายอย่างเลยแหละ
โดย แม่น
สิ่งที่เราต้องสัมผัสนี่
จังสิฮู้ลึกบ่ตู้
เนาะ อ่ามันจังหู้ลึกต้องสัมผัสหลายอย่างเลยนิสัยใจคอพ่อแม่เขาอีก
โดย
กับพ่อแม่เขาอีกเด้
โดยแม่นแล้ว
เนาะบ่แม่นว่า ข่อยมักเจ้าข่อยก็มักเจ้าเจ้าก็มักข่อยเออเอากันอยู่นำกันโลดเป็นแต่บ่ได้ดอก
แม่น
อยู่นำกันได้อาจจะบ่โดนแบบ เนาะ มันต้องมันต้องหลายวรรคหลายตอนอีก
โดย
ถึงขั้นนั้นเนาะคำว่าเราเรากลมปุ๊บได้เป็นลมได้ลมจากคนไทยหรือว่าต่างประเทศ
แม่น
การทำพิธีเนี่ย การที่ยากอีกอันนึงอีก ต้องมาแต่งมาขอต้องให้เข้าถึงตามระเบียบกฎหมายเนาะ
แม่น
แต่แต่คือคิดว่าสังคมคือจะเป็นให้ยากดอก
แม่น
เนาะรุ่นนี้แหละเนาะมาว่าเข้าใจกันนะครับ เรียบร้อยแล้วบริยะพี่น้องเลยเนาะ
เลย
ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น
แม่น
คือว่ามาหาได้เนาะ
โดยมาหาได้
คำว่าให้สังคมไปหาเด้
ไปหาก็ได้สิเป็นหยัง
ไปได้บ่
อ๋อไปหาก็ได้
กล้าไป
<laughs> จะไปเขามาหาดีกว่าเนาะ
ต้องมาหาก่อน
โดย
เนาะ
เลยเนาะ
ก่อน
แม่น
เขาผู้ว่าต้องมาหาเขาก่อนหูจัก
แม่นต้องให้ผู้บ่าวมาหาก่อน
และหลังจากนั้น
จะไป
ต้องไปหา
จังไปแม่นแม่น
อ่า เพราะว่า เขาสิไปหาก่อนบ่ได้เนาะเขาเป็นผู้หญิงเขาต้องเออ
ให้เพิ่นมาหาก่อนแล้วจึงสิไปนำหลัง
ต้องมาหาก่อน แมน
ให้พ่อแม่รู้จักก่อนซะ
แมนต้องเข้าหาผู้ใหญ่ก่อนเฮ็ดหยังก็ตามเนาะ
โดย
แม่น
หาผู้บ่าวหลายคนฟังไว้เด้อเนาะ อ่าต้องมาหาให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตา ต้องให้ฮู้อีกว่า ต้องบอกเนาะว่าเออตอนนี้ข่อยอยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่บ้านเมืองนี่ อืมคันว่ามักแท้สมมุติว่าเนาะ
โดย
โดย
มักกับสังคมเพิ่นแท้ลมเออข่อยอยู่บ้านนี่เด้อถ้าว่าเป็นคนไทยกับคนอยู่จังหวัดอันนี้ ข่อยเฮ็ดเวียกอันนี้
เออนี่เขียนนี่บอกเบิด
บอกแม่นบอก บอกเบิดผู้ชาวเขาก็บอกคือกันอันนี้สมมุติจะร่วมกันสองคนพูดหรอก อะไรกันจะร่วมกันเองเนาะก็แล้วเนาะประมาณนั้น ประมาณนั้นเอง หลายๆอย่างเพราะว่า ถ้าว่าคนติดต่อมาปุ๊บนี่ ข่อยเอาคนที่ว่าตัวเราร่วงมาให้เดี๋ยวเจ้าก็สิ ก็ใช่ข่อย
เออ
หรือว่า
โดย
หรือว่าข่อยมาสัมภาษณ์เจ้าเจ้าตัวข่อยว่าบ่มีแฟน
กลัว
บ่มีผัวเลยออกมาตัวเปิดใจชื่อนี้
บ่ได้เลย
ข่อยสิถือให้คือ
แม่น
<laughs> โดย
โจมโจมตีเนาะ ประมาณนั้นต้องให้ทั้งสองฝ่ายร้อยเนาะดูเนาะ เอาประมาณนั้นได้ข่อยเบิดคำเบ้าเลยได้บ่
โดย
ถามมึงดูดูเจ้า
เอ่อเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นว่าตอนเขาถามมาจะได้ครูเนาะ
อยากได้ครู
จะได้ครูมาสั่งทานนี่เพิ่นว่ามีโครงการได้เพิ่นว่า
โครงการอย่างนี้เนาะ
อ่าโครงการ
อืม
เจ้าสิพาเพิ่นเฮ็ดหยังในโครงการเจ้าน่ะ
อ่าเปิดร้านขายเครื่องนี่แหละ
เพื่อเครื่องร้านอาหารนี่บ่
โดย
คือว่ามีมีแล้ว
มีมี
มีที่ดินอย่างเรียบร้อย
โดย
โอ้
ไม่บริยากชื่อเนาะ
แม่นเพียงแต่ว่าอยากได้ผู้มา
บริหารน้ำกัน
บริหารช่วยนำกัน
บริหารเฮ็ดนำกันนี่แหละ
มาบริหารมาซอยได้บริมา <laughs> บริมาผ่านกันได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยเออ
มอบความคิดความเห็นช่วยกันเนาะ
อ่านี่แหละว่าเป็นที่ปรึกษาให้สังคม
แม่นแม่น
แม่น
แม่นเพียงแต่ว่าเพิ่นย้านเฮ็ดผู้เดียวย้านบ่รอด
แม่น
อืม
อยู่ไสเจ้าคิดสิตั้งอยู่ไสอันนี้โครงการนี้
ส่วนบ้านพู้นแหละ
ส่วนมากอะไรพุ่น
อันนี้คือในในบ้านเนาะ
โดยนี่ในบ้านอยู่ส่วนบ้านพู้นแหละ
คือเรือนสังคมพนี
ส่วนมากพุ่นบ่
โดย
ติดแคมทางเลยบ่
แม่นติดแคมทางเลย
ดินสังคมที่แค่ทางเนาะแต่ว่า
เอาบ่บ่แม่นดีเธอได้เศร้าเศร้า
อ๋อชาว
เศร้าเขาแต่ว่ามีโครงการจะเฮ็ดหั้นนะ
มีโครงการ แต่ว่าอยู่นี่เฮือนแม่เฮือนพ่อเพิ่นก็ติดถนนใหญ่คือกัน
แม่นกระติดคือกัน
นี่
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะเฮ็ดอยู่นี่แหละแต่
ทำไม
อื
ก็เบิ่งก่อนตาม
ม
เพราะว่าเป็นดินพ่อดินแม่เฮาเด้เนาะ
สถานการณ์ โดย
เบิ่งครูที่จะมาสร้างน้ำบ่อหรือว่าอะไร
โดยเบิ่งคู่จะมาสร้างน้ำก่อน
แม่นแม่นแม่น
เอา
ต้องเบิ่งแม่นความสังคมได้
แม่นแม่น
ต้องเบิ่งว่าคนที่มานี่จะแบบใด
โดย
จะมาคบกันได้เดือนหนึ่งกะ
<laughs> ไปตลาด
เป็นไปได้ไหมอาลาดกะแต่กะบ่เอาเยอะเอางานกะบ่เอาคือกัน
โดย
โดย
เนาะเอา
เขาก็ส่งคืน
เนาะ
ในครูมาเฮ็ดธุรกิจนำเนาะ
โดย
มาสร้างมาสร้างครอบครัวเริ่มต้น
ธุรกิจแล้วก็ฮักพ่อฮักแม่สังคมนี่แหละเนาะ
อืม
แล้วก็กับสังคมก็ฮักพ่อฮักแม่ท่านผู้บ่าวเนาะก็มาถึงขั้นนั้นก็ต้องแบบนั้นเนาะ
โดย ชาวกรมนี่เป็นลูกสาวเดียวบ่
บ่แล้วยังมีเอื้อยผู้หนึ่งแล้วก็น้องผู้หนึ่งลูกสาวสาม
สามคนบ่มีลูกชาย
ลูกชายสี่
โอ
ชายสี่
เจ็ด
้เจ็ด
โดย
เจ็ดคน
คน
เจ็ดคนเด้อ
แต่ต่างคนต่างแยกย้ายมีครอบครัวเพิ่นทายไปเบิดแล้ว
โดยมีครอบครัวเบิดมีแต่ข้อยผู้เดียวยังบ่มี
อืม <laughs> เอาแต่สังคมเนาะก่อนที่ออกทาบวยได้เมื่อกี้
<laughs> บ้าถ้าบัวผมพูดคนเนาะ
เนาะ แม่น
แล้วเจ้าก็สิได้มาหาสังคมทุกมื้อบัด
เนาะ
มาหาเลยเนาะคันว่ามีผู้บ่าวให้มาหาเขาก็สิ
เลย
ต้องมามาเนาะ
มาเนาะ
แม่น
มาเป็นสะพานหักกันแล้ว
พาเพิ่น
เป็นสะพานหักให้
โดยเป็นทางสะพานบุญ
สามคนเฮา
โดย
สะพานหักเนาะ
เป็นเบิด
เป็นเบิดได้เบิดเนาะ
เป็นเบิดได้คะแนนเฮ็ดให้คนมีความสุขเป็นเบิด
โดย แม่น
แม่น
เนาะอ่า
<laughs> เพราะว่าครับ
ให้บ่ได้แต่คำว่าเสียใจได้เฮาเนาะ
แม่น
โดย
เป็นเบิดสะพานบุญสะพานหักเป็นเบิดพี่น้องเนาะอ่าแต่ตอนนี้สิเป็นกระเพาะได้ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงซ้ำเลย
ข่อยก็ว่าอยู่ได้ตุ
เนาะเห็น
มัน
โดย
ตุคำเบิ่งโมงเลยครับอีกอย่างก็ญาติสังคมหิวข้าวกินข้าวแล้วบ่
แม่นเลย ดีนะ
โดย
สังคม
ข้าวเที่ยง
กินแต่เช้าพู้นแหล้ว
กินแต่ข้าวเช้า
อืม
เอา
แต่ว่าเห็นเพิ่นกินข้าวจี้สองก้อนผมกิน
อืม
<laughs> กินน้ำบ่อยู่ในจะมีเด้อ
อ่ะเอากลับไปกินข้าวว่าจะตุ
โดย
ประมาณนั้นก็นี่แต่เป็นกำลังใจให้สังคมขอ
เนาะ
โดยโดยโดย
ให้
พบเนื้อคู่ไวๆ
ผมได้ครูไปไว้
เนื้อคู่เจอฮักแท้เนาะแล้วก็พร้อมที่สร้างสาเป็นครอบเป็นครัวซะเนาะ
ฮักแท้ โดย สา
แม่
อายุเพิ่นก็
รักสามแล้วเนาะ
สามสิบ
สามสามสิบ
สามสามกว่าเลยเนาะขอให้เจอ
สามสามสิบเก้าเนาะ
สามแก่สามกลาง
ว้า ว
ขอให้เจอคนดี
สามสิบสี่
โดย
ใจเนาะ
เหลือสามกลาง
แม่
คือชาวกรมนี่จะคือคือชาวกรมว่าว่าเรื่องที่ผ่านมานี่เป็นโสดมานี่ก็เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เหนื่อยแล้ว
เมื่อยไปแบบว่าเมื่อยกินเมื่อยแบบว่าเล่นกินนี่ก็คือแบบ
นั่นแหละ
ไปผู้เดียว
พอแล้วหยุดแล้ว
พอเจอสังคมแต่ว่าไปคนเดียวนะพอแล้ว
แม่น
แต่ว่าอยากหาคู่มาออกออกงานนำ
โดยแม่นแหละมาเด้อผู้ใดโสดนั่นเด้อ
ครับอ่าฝากอีกอย่างก็คือว่า
เอาได้ทุก
ที่ว่าแทนอ่าสังคมก็คือว่าอันนี้ว่าหับหับได้ว่าเราเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วก็มีลูกเนาะ
แม่น
แม่น
อ่าคันหับได้ก็ลองลองคุยกันเบิ่งพี่เนาะ แต่บ่ปิดบังได้ คันว่าสิตัวว่าเพิ่นเป็นผู้สาวนี่ก็ได้อยู่เพราะว่าบ่ได้มีไผฮู้นำเฮาเนาะ
เพิ่นก็โสดเนาะ
เฮาเฮ็ดออกกล้อง
โดย
อีกอย่างเนาะลูกเพิ่นก็ใหญ่เบิดแล้ว
ตั้ง แม่น
บ่ได้มายุ่งบ่ได้กับแม่แล้ว
อืมแต่เฮาบ่ตัวพี่น้องเนาะเฮาสิเว้าความจริงเพิ่นก็มีครอบครัวมาแล้ว
แม่ ครัวมาแล้ว
แม่น
มีลูกสองคนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ผู้ใดคิดว่ามักฮักพี่น้องติดต่อมาได้เลยในสามช่องเฮานี่เนาะ
โดย
เดี๋ยวจะเป็นพ่อชื่อให้
เออ
ผู้ใดมักแล้วเปิดไฟไว้
เนาะเปิดไฟไว้โลดผู้ใด
ไปไปสอบ
เปิดไฟเขียวเด้อ
เปิดไฟเขียว
ปิดไฟ
อ่ะ
มีหยังอยากฝากบ่
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ฝากไหม
สังคมเป็นผู้บ่าวนี่ฝากเบิ่งดูคันบ่มี
กาสิภาคผู้บ่าวเด้อผู้ใดโสดก็มาทางพี่เด้อ
อืม อืม
ทางพี่ก็เปิดใจเต็มร้อยเด้อเด้อ
นะคุยมาคบหากันลองเบิ่ง
มาคุยมา โดย
บ่ได้มีภาระหยัง
บ่มีภาระหยังเด้อ
บ่ได้เป็นหนี้เป็นสิน
ข่อยนี้
เป็นรถแล้วเนาะยังผ่อนรถอยู่
มีแต่ความรถ
เห็นแล้วเนาะ
อ่า
มีแต่ความรถเท่านั้นเนาะ
จะได้มาตัวเขาอีก
เรื่องหัวใจบ่ได้มีปัญหาหยังเบิด
บ่มีปัญหาเลยจ้า
เอาเอาเป็นอันนั้นเนาะ
อ่ะ
โดย
โดย
อ่ะเฮาก็สิได้ขอตัว
ไปกินข้าวกินน้ำ
โดย
กินข้าวก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดย
เอาสบายดีครับผม
อ่ะสบายดี
สบายด
โอ้ยสบายีดีเด้อ
สังคม
อ่ะโอเคนะพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง ก็หลังจากที่เฮาเข้าไปร่วมกับมาสาวกลุ่มเพิ่นแล้วเนาะก็ได้ข้อมูลรู้เพิ่นแล้วว่า เพิ่นเป็นไผเนาะก็เพิ่นก็ชื่อสาวกลมพี่น้องคือน้องตุบี้ไปสัมภาษณ์เพิ่นแล้วเนาะ ถ้าหากว่ามี หนุ่มคนใดว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ ที่สนใจเพิ่นเนาะว่ามักฮักอ่า อยากจะสั่งเนี่ยสั่งตัวไปนำเพิ่น ก็ติดต่อมาหาน้องตุบี้ได้ทางเฟซหรือว่าทางไลน์ เนาะพี่น้อง น้องตุบี้ก็ยินดีเป็นสะพานหักให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเด้อ อ่าก็ คือว่าเพิ่นก็อายุก็หลักสามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สามสิบสี่ปี คือเรื่องอายุไผที่ อยากมาสั่งเนี่ยสั่งตัวนำเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปน้องจนบีแต่จนจบและบ่ข้ามโฆษณา อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องจนบีเด้อกดออกไปหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้คนทั้งโลกคู่ <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องจนบีผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะสุดท้ายนี้น้องจนบีก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี